สวัสดีครับมาพบกันในลัคนาที่ 6 นะครับ episode 4 13 เมษายนปี 67 จนถึงประมาณ 14 พฤษภาคมปี 67 กับ สาวสวยในเทรนสงกรานต์ของเรานะครับผมวันนี้แอปมาแล้วจ้ะ ไปดูกันครับแอปพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะแอปลัคนาราศีพิจิกนะครับดูดาว 5 เฟสนะครับไล่เรียงไปแบบนี้นะครับผมที่มันอาจจะน้อยก็เลยจะต้อง ซ้อนๆไปแบบนี้เพื่อที่จะให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวทั้งหมด 6 เฟสด้วยกันเฟสที่ 6 จะอยู่อย่างนี้นะครับมันก็จะวิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เนาะแต่ว่าเก็บเฟสที่ 6 ไว้ก่อนละกันจะได้มองเห็นชัดๆว่าเป็นรูปงูกินหาง <laughs> นะเอามาดูกันครับผมว่าในลัคนาราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกเองในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับก็พิจิกเองก็คงรอคอยการมาของดาวพฤหัสนะครับ1ปีที่ผ่านมาดาวพฤหัสเองตกอยู่ในเรือนของอริอุปสรรคศัตรูนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่า ทนกับเรื่องของการทะเลาะทนกับเรื่องของผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนแล้วอาจจะทำตัวกลับมาเป็นศัตรูกับเราได้หรือพฤหัสเองอาจจะหมายถึงในเรื่องของการเรียนการศึกษาคนที่กำลังเรียนอยู่กำลังศึกษาอยู่อาจจะแบบเฮ้ยแม่งยากชิบหายเลยต้อง drop หรือเปล่าวะหรือแบบว่าเปลี่ยนวิชาเรียนดีกว่าเนาะคนลัคนาพิจิกก็อาจจะมีความรู้สึกแบบนี้ใน1ปีที่ผ่านมาเพราะว่าดาวพฤหัสเองนั้นตกอยู่ในเรือนของอรินะครับเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ สุขภาพอาจจะเป็นพวกกรดไหลย้อนเป็นเรื่องของหัวใจเป็นเรื่องของ สมอง เกิดความเป็นอริขึ้นนะครับตอนนี้ดาวพฤหัสเองอยู่ในนวางสุดท้ายแล้วนวางที่9อยู่ในเรือนของกระดุมพระเพราะนั้นเป็นอริที่กระดุมพระแปลว่าอะไรเอ่ย เป็นอริแล้วขยายความมาที่กระดุมพระนวางที่9หมายความว่าอริในเรื่องของการเงิน ชัดเจนชัดเจนเนาะ <laughs> มันเป็นอริแล้วมาอยู่ในเรือนกระดุมพระการเงินชัดเจน อริในเรื่องของกระดุมพระคือสิ่งที่ติดตัวมา ทิฏฐิ ทิฏฐิ ได้ไหมสิ่งที่ติดตัวมาพฤหัสที่ติดตัวมาคืออะไรอ่ะพฤหัสที่ติดตัวมาก็คือพ่อเหรอ หรือทิฏฐิเหรอหรือความมั่นหน้า หลายอย่างเลยเนาะการเรียนการศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างอาจทำให้เกิดความเป็นอริได้บางทีความเป็นตัวตนของเราเองความเป็นคนสันโดษเองความเป็นคนที่ขี้บ่นเป็นครูบาอาจารย์ทำให้เกิดความเป็นอริได้ถูกไหมครับเราก็จะตีความอย่างนี้เนาะประมาณนี้เพราะฉะนั้นนี่คือพฤหัสที่อยู่ในเรือน
นะครับ เราไป
เฟส5เลยนะครับอธิบายแบบรวดเร็วไปเฟส5เลยวันนี้ที่รอคอยคือ30เมษายนปี67จนถึงประมาณ13พฤษภาคมดาวพฤหัสเองจะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของปัตตานีครับคู่ครองและหุ้นส่วนถือว่าเป็น1ปีต่อจากนี้ที่ดีขึ้นเพราะว่าพฤหัสแปลว่าครูบาอาจารย์แปลว่าความรู้แปลว่าการศึกษาแปลว่าเรื่องของสุขภาพแปลว่าผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ จะขยายเข้ามาอยู่ในเรือนของพฤหัสแล้วเวลาเขาย้ายเข้ามาในเรือนแรกของเขาเขาก็มีนวางที่1อยู่ตรงนี้ครับตรงนี้ก็คือเรือนสหชะนั่นเองเพราะฉะนั้นย้ายเข้ามาเป็นปัตตานีปุ๊บมาเป็นเพื่อนก่อน เพราะนั้นคนลัคนาพิจิกจ้ะ เวลาที่พฤหัสย้ายเข้ามาอย่าเพิ่งกัดเตากัดตา อย่าเพิ่งเอาเพื่อนมาทำผัวเนาะ <laughs> ต้องให้ผัวมาในแบบเพื่อนก่อนโอเคปะ <laughs> แต่ลัคนากูก็แปลไม่เหมือนกันนะเพราะว่าพฤหัสเป็นปัตตานีปัตตานีแปลว่าคู่ครองและหุ้นส่วนคู่ครองและหุ้นส่วนย้ายเข้ามาในระหว่างแรกเป็นสหชาเพื่อนเพราะนั้นมันมาแบบเพื่อนก่อน เพราะนั้นอย่าเพิ่งไปกระตกกระตากเนาะอย่าเอาเพื่อนไปเป็นผัวเอาผัวมาเป็นเพื่อน <coughs> นะเพราะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปประมาณนี้นะครับพฤหัสเองย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของสหชาก็คือมาเป็นกัลยาณมิตรมาช่วยเหลือเรานะพฤหัสปัตตนิปัตตนิแปลว่าคู่ครองแล้วมีผัวแก่แล้วยังแปลว่า หุ้นส่วนที่มีความรู้มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคุณเข้ามาเป็นเพื่อนคอยเป็นเพื่อนคู่คิดให้คุณ จะแปลอะไรไปขนาดนู้นเนาะเพราะฉะนั้นถือว่าคำว่าปัตตนิคำว่าหุ้นส่วนก็ถือว่ามีหุ้นส่วนมีกัลยาณมิตรเข้ามาช่วยเหลือเราใน1ปีนี้นะครับถ้าแปลเป็นเรื่องของคู่ครองมันก็แปลว่า ผัวแก่ จบข่าว <laughs> ทีนี้พฤหัสไม่ได้ย้ายมาดวงเดียวมันมาเจอใครครับมาเจอมฤตยูครับมฤตยูอยู่มา7ปีเนาะอยู่เพิ่งอยู่มา8มีนาก็อยู่ต่อไป7ปีนะครับอีก6ปีเนาะเพราะนั้นมฤตยูตอนนี้อยู่ในนวังที่2อยู่มันจะเดินช้ามันก็ยังอยู่นวังที่2ไปเรื่อยๆนะครับนวังที่2คืออะไรครับคือพันธุครับเพราะนั้นคนลัคนาพิจิกเองอาจจะมีบ้านใหญ่ มีความใฝ่ฝันเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างบ้านมีความปรารถนามีเป้าหมายในชีวิตถูกไหมมฤตยูเข้าปัตตานี มันก็เข้ามาที่พันธุ แต่ทีเนี้ย พอมฤตยูจะแปลอย่างอื่นได้ไหมงานต่างประเทศงานเก่างานแก้งานใหญ่โตนะครับย้ายเข้ามาตอนนี้นวางก็อยู่ที่พันธุก็แปลว่าเราต้องการงานต่างประเทศเราต้องการความใหญ่โตเราต้องการสิ่งที่เยอะแยะมากมายตามความคิดเห็นของเราตามความฝันของเราเพราะนั้นเราสร้างหรือเราได้ทำมันแล้วหรือยังนะครับทีเนี้ยดาวพฤหัสเองกับดาวมฤตยูเนี่ยมันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันแปลความว่าสิ่งที่เรียนมาไม่ได้ใช้ใช้ในสิ่งที่ไม่ได้เรียนทำในสิ่งที่ไม่ได้เรียนนี่คือข้อที่1นะครับเรียนมาไม่ได้ใช้เนาะก็ใช้ในสิ่งที่ไม่ได้เรียนนะครับเป็น50อันที่2นั่นคือแปลว่าคนแก่50แปลว่ายิ่งแก่ยิ่งดีเพราะนั้นถ้าสมมติว่า0มันอยู่ตั้งนานแล้วพฤหัสย้ายเข้ามาแปลว่ามาปุ๊บแก่ปั๊บเลย ไอ้แบบว่าผัวปกติเป็นพฤหัสอยู่แล้วย้ายก็มาปุ๊บแก่ปั๊บเลยเนาะยิ่งแก่ยิ่งดีมะพร้าวเฮ้อกระท้อนเนาะยิ่งทุบยิ่งอร่อยเพราะนั้นยิ่งแก่ลีลายิ่งเด็ด แต่บางคนแก่เกินไปไม่ต้องเอามาทำแกง มันไม่มีแรงที่จะทำแกงต่อไปนะครับเพราะนั้น50อาจจะเป็นผู้ใหญ่แก่ๆผู้ใหญ่เก่าๆที่เข้ามาช่วยเหลือคุณลองดูซิว่าใครเคยอุปการะเคยช่วยเหลือคุณลองดูซิว่าผู้หัดคนนั้นใช่คนนี้ไหม นะครับนั่นคือผู้ใหญ่แก่ๆหรืออย่างที่บอกคือข้อแรกเรียนมาไม่ได้ใช้ในสิ่งที่ไม่ได้เรียนมาทำอะไรที่แบบไม่เคยได้ร่ำได้เรียนมาเปลี่ยนแนวไปเลยเพราะมนุษย์ยูมันก็คือการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว7ปีมันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงพอพฤหัสย้ายเข้ามาปุ๊บเฮ้ยเกิดไอเดียเว้ย ทำอะไรเกี่ยวกับคนแก่ไหม ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของคนอายุเยอะดีไหม นี่กายให้เรานะ คนลัคนาพิจิกเนาะกิจการต่อไปของคุณเนาะในปีนี้อาจจะเป็นเรื่องของการดูแลคนแก่ได้ไหมได้นะเพราะว่า ประเทศไทยก็เริ่มเข้าสู่วัยชรากันใช่ป่ะผู้สูงอายุเริ่มมากขึ้นเด็กเริ่มเกิดน้อยลงเพราะฉะนั้น มันก็ลองหา product ที่เกี่ยวกับคนแก่ ลองหากิจกรรมลองหา สันทนาการลองหา activity presentation motivation assumption assumption เรามา อะไรโมนาติไซไม่เอานะ <laughs> โมนาติไซไม่เอานะประมาณนั้น เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าดาวพฤหัสย้ายเข้ามาถือว่าดีนะถือว่าดีนะเป็น1ปีที่รอคอยนะครับพฤหัสย้ายเข้าสัตชะก่อนแล้วก็ไปพันธุนะครับมนุษย์ยูอยู่ในเรือนของพันธุอยู่แล้วทีเนี้ย มันจะมีข้อว่าแล้ว50เนี่ยศูนย์จะถูกจะไปทำลายพฤหัสแปลว่า บางที่เขาก็ทำนายว่าคือจะต้องมีคนตาย มีคนแก่ตาย คนแต่ตายอ่ะเป็นใบไม้ร่วง มันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะ แต่ไม่น่าแต่ถามว่าน่าจะเกิดกับลัคนานี้ไหมผมว่ายังไม่น่าเกิดเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในเรือนเสีย เขายังไม่ถึงเวลาของการที่จะย้ายนวางไปอยู่ในเรือนเสียเพราะว่าอย่างมนุษย์ยูยังอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนวางที่2ต่อไปเขาก็ขึ้นนวางที่3เขาก็เข้าเป็นพันธุปุตตะ พันธุปุตตะอยู่ถูกไหมครับส่วนพฤหัสเองย้ายเข้ามาตรงเนี้ย เขาก็เข้าสัจฉะแล้วเขาเข้าพันธุทีเนี้ยพอเข้าพันธุเนี่ยมันมี7มี9อยู่ มันมี7มี9อยู่แต่มันก็มี1มี6คอยต้านเอาไว้อยู่เหมือนกันนะครับเป็นศักดินาได้เหมือนกันเพราะนั้นมันก็เลยมองว่า50แล้วเข้าพันธุเป็น0อยู่ตรงนี้5อยู่ตรงนี้ด้วย05 05พันธุ ผมว่าก็ยังดูว่าไม่ใช่เพราะว่า50เขามาจากเรือนดีไง ใช่ป่ะเขามาจากเรือนดีเขาไม่ใช่มาจากเรือนที่เสีย เนาะเขามาจากเรือนดีแล้วเขาก็ยังเข้าพันธุก็เหมือนกับอาจจะมีอาการเจ็บป่วยบ้างต้องดูแล ต้องดูแลเพิ่มเติมแต่ไม่ได้ถึงกับที่จะแบบว่า แย่ไปเลยหรือว่าจากกันไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับมองอย่างนี้นะผมมองอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ5ที่โดนศูนย์ทำลาย ก็อาจจะมองว่าพิจิกอาจจะไม่ได้มีเหตุไม่เหตุผลเหตุจูงใจอะไรมากมายสำหรับตรงนี้นะครับอ่ะไปทีนี้เราก็ย้อนกลับมาพฤหัสเป็นอะไรที่คุณอยากจะฟังเนาะ ตอนนี้เราก็ย้อนกลับมาในเฟสหนึ่งว่าในเฟสหนึ่งนอกจากพฤหัสมันจะอยู่ตรงนี้แล้วมันมีดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาเป็นมหาอุดครับ เป็นมหาอุด13 เมษายนจนถึงประมาณ14 พฤษภาแต่ย้ายเข้ามามันคืออรินะ พอย้ายเข้ามามันคืออริแปลว่าในช่วงนี้เลยเนี่ยคนลัคนาพิจิกเองเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคในชีวิตอยู่อุปสรรคในเรื่องของการงานอุปสรรคในเรื่องของการเป็นหัวหน้าเนาะเพราะอาทิตย์มหาอุดมันเป็นผู้นำการเป็นผู้นำของคุณมีความเป็นอริเกิดขึ้นมีอุปสรรคที่เฮ้ยบางคนเขาอาจจะไม่ยินยอมเช่นพฤหัสที่บอกเนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่เช่นสมมติว่าคุณทำการประชุมสัมมนากันหรือว่าเป็นการประชุมองค์กรกัน เลื่อนตำแหน่งกันอะไรเงี้ย ใช่ป่ะปรากฏว่าอาทิตย์คุณเข้าอริคุณแบบว่าจะเสนออะไรไปพฤหัสมันเป็นอริด้วยมันก็มาค้านคุณโอ้ยไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูกอันนี้ผมคิดไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยกลายเป็นแบบงานไม่ยากขึ้น ใช่ป่ะประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอาทิตย์ตกอยู่ในเรือนของอริ1 เดือนเลยเพราะฉะนั้นเรื่องของงานมีปัญหาเรื่องของความโดดเด่นในเรื่องของการเป็นผู้นำเนาะในเรื่องของความรับผิดชอบต้องระวังเอาไว้นะครับเสร็จแล้วพอมันเข้าสู่ในช่วงที่2เองเนี่ย22 เมษายนจนถึง23 เมษายนเนี่ยดาวอะไรเอ่ยดาว3 7 9อยู่รวมกันที่พันธุเพราะฉะนั้นต้องระวังความเจ็บ ป่วยของคนในบ้านหรือการทะเลาะกันของคนในบ้านนะครับพอมาเป็นช่วงที่3มันจะเร็วเนาะเพราะว่ามันวันเดียวก็23จนถึง27ดาวอังคารมันย้ายออกละพอย้ายออกมันไปอยู่ไหนไปอยู่ปุตตะนะครับเพราะฉะนั้นปุตตะจะเยอะมากเลยสำหรับคนลัคนาพิจิกมันก็หมายความว่า เรื่องของบริวารนั่นแหละเยอะมากอาจจะพุธเป็นเรื่องของการเจรจากับคนบริวารราหูเป็นเรื่องวุ่นวายของบริวาร48เป็นเรื่องด่ากับบริวารอารมณ์เสียเนาะอังคารย้ายเข้ามาแล้วก็เป็นเรื่อง
การเดินทางท่องเที่ยว
ราหูเป็นการท่องเที่ยวก็ได้เช่นเดียวกันศุกร์เป็นเรื่องของการเงินและความรักนะครับก็ถือว่าอะไรวุ่นวายอยู่ในเรือนของบริวารหมดเลยอาจจะมีความรักเข้ามามีการเดินทางเข้ามามีการเจรจาค้าขายเข้ามาอะไรประมาณนี้ได้ด้วยแล้วก็พูดคุยกับบริวารก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็ไปต่อในช่วงที่4กันในช่วงที่4เองก็จะเป็นดาวศุกร์ย้ายดาวศุกร์เองย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของอริแล้วครับเพราะนั้นการเงินและความรักเนาะจากที่มันเป็นเรื่องของบริวารมันย้ายเข้ามาอยู่ในเรื่องของอริละ อุปสรรคในเรื่องของการเงินอุปสรรคในเรื่องของความรักอันนี้ต้องระวังและเป็นสุขปะด้วยอะไรที่แบบน้อยด้อยค่าบางทีแบบว่าเป็นเรื่องนิดๆหน่อยๆบางทีมันอาจจะทำให้เป็นน้ำหยดเดียวใหญ่ขึ้นมาได้นะครับพวกนี้ต้องระวังนะสุขประนะประมาณนี้บางทีเรื่องความรักเรื่องของการเงินไม่สมกับสิ่งที่เราต้องการเราก็รู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคในชีวิตได้ผลกำไรที่แบบไม่เต็มที่กับเรานะครับแล้วก็ไปสู่ในเฟสที่5กันนะครับอย่างที่บอกแล้วก็สุดท้ายแล้วเฟสที่6นั้นก็คือดาวพุธย้ายดาวพุธเองก็ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนอะไรครับอยู่ในเรือนของอริเช่นเดียวกันเนาะเพราะนั้นก็ต้องระวังคำพูดของตัวคุณละว่าคุณเองต้องระวังว่าจะพูดอะไรไปสองไพ่เบี้ยหรือเปล่าหรือว่าจะพูดอะไรแล้วทำให้เกิดอุปสรรคศัตรูกับชีวิตของคุณได้146ตกอยู่ในเรือนของอริเลยการเงินความรักการงานการเจรจาการค้าขายสรุปว่า <laughs> พฤหัสย้ายมาแล้วดีไหมอ่ะ พฤหัสย้ายมาก็ดีครับแต่ไอ้ดาวเล็กมันยังทำหน้าที่ของมันไปตามเรื่องของมันไม่ดีในช่วงนี้เนาะตีความแบบนี้นะครับผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาช่วยเหลือคุณแล้วแต่ว่าไอ้ผลที่แบบผ่านมาอาทิตย์ยังเสียอยู่งานมันยังไม่ดีอยู่การเงินมันยังไม่คล่องตัวเนาะการเจรจาการค้าขายก็อาจจะแบบมีปัญหาอยู่รอปรับตัวอีก1เดือนนะครับรอปรับตัวอีก1เดือนย้ายเข้ามาเป็น164ตรงนี้น่าจะดีขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็ย้ายออกไปอีก1เดือนแล้วต่อจากนั้นอีก4เดือนโอเค ประมาณนั้นอีก3เดือนโอเคนะครับเพราะนั้นเนี่ยคือ คนลัคนาพิจิกนะครับถือว่าดาวพฤหัสย้ายเข้ามาดีดาวเสาร์อย่างที่บอกอยู่ในเรือนของพันธุใช่ไหมนวางเขาก็ไปอยู่ในเรือนปุตตะเพราะนั้นก็เป็นความมั่นคงเป็นเรื่องของคนที่บ้านเป็นเรื่องของการดูแลบางทีก็มีความหวาดระแวงกับบริวารของเราอะไรแบบนี้ได้อยู่ราหูเองอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารอย่างที่เมื่อกี้บอกอยู่แล้วนวางไปตกอยู่ในเรือนของกระดุมพระเพราะนั้นเรื่องเงินของบริวารเรื่องวุ่นวายของบริวารมาวุ่นวายเยอะเรื่องของการเงินเนาะอาจจะต้องใช้เงินในการท่องเที่ยวได้ไหมเพราะว่าเป็นกระดุมพระแล้วก็มาเป็นปุตตะราหูเป็นการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวการเดินทางทำให้ต้องเกิดเงินหรือสร้างเงินได้ไหมสร้างมูลค่าเงินก็ได้นะแต่ผมมองเหมือนกับว่า มันน่าจะเสียเงินอะเพราะศุกร์มันย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนอริแล้วไง ศุกร์นะมันก็เลยเหมือนกับว่า เดินทางอะเงินกูเอง <laughs> เสียเงินเองในการเดินทางไม่ฟรีอะไรประมาณนี้นะครับก็อยากไปเที่ยวไหนก็ไปประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นพิจิกเองช่วงเวลานี้รออีก1เดือนเนาะน่าจะเป็นเดือนที่ดีที่สุดหรือเปล่านะครับแต่เดือนนี้พฤหัสย้ายแล้วก็ถือว่า ดีขึ้นมาแน่นอนสวัสดีครับ